สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
กลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำการออกกำลังกายด้วยการใช้ยางยืด เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าที่ 1 ใช้มือจับที่ปลายยางทั้งสองข้างระดับหน้าอก ยืดออกช้าๆ ให้สุดแขน นับ 1 แล้วกลับมาเริ่มใหม่ที่ระดับหน้าอก ยืดแขนออก นับเป็น 2 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ใช้มือข้างซ้าย จับปลายยางข้างหนึ่งไว้ที่เอว มือขวาจับปลายยืดขึ้นด้านบนระดับ 45 องศา ยืดขึ้นลง นับเป็น 1 ครั้ง ทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ใช้มือซ้ายจับปลายยางไว้ที่เอวด้านหลัง มือขวาจับปลายยางยืดขึ้นด้านบน ดึงยางขึ้นลง นับเป็น 1 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ใช้มือจับปลายยางทั้งสองข้าง คล้องยางไปทางด้านหลัง ให้อยู่ใต้รักแร้ จับปลายยางขึ้นทั้งสองข้างพร้อมกัน จับยางให้แน่น แล้วเหยียดแขนทั้งสองชูขึ้นเหนือศีรษะ จนกระทั่งแขนเหยียดตึง นับ 1 ลดแขนลงมาข้างลำตัวใหม่ ยกแขนขึ้น นับเป็น 2 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 5 คล้องยางไว้ที่ต้นคอด้านหลัง ใช้มือกำไว้ที่ปลายยาง แล้วเหยียดลงให้สุด ปล่อยแขนทั้งสองแนบลำตัว นับ 1 ค่อยๆงอแขนขึ้นช้าๆ เหยียดลง นับเป็น 2 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 6 จับยางด้วยมือข้างหนึ่งไว้ มืออีกข้างหนึ่งจับปลายยางอีกข้างหนึ่งยืดลง กดแขนลงข้างลำตัว ยืดลงช้าๆต่อเนื่อง แล้วปล่อย นับ 1 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 7 ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง จับปลายยางทั้งสองไว้ ใช้เท้าฝั่งตรงข้ามมือที่กำยาง เหยียบลงที่ตรงกลางของยาง ก้มตัวเล็กน้อย จากนั้นดึงยางขึ้นช้าๆ นับ 1 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง ท่าที่ 8 ใช้มือจับปลายยางทั้งสองข้างไว้ ใช้เท้าเหยียบที่ตรงกลางยางทั้งสองเท้า ย่อเข่าเล็กน้อย มือกำยางด้านข้างลำตัวไว้ แล้วยืดตัวขึ้น นับเป็น 1 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง การใช้ยางยืดส่งผลต่อการช่วยกระตุ้นระบบประสาท ส่วนที่รับรู้ความรู้สึกของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ให้มีปฏิกิริยาการรับรู้และตอบสนองต่อแรงดึงของยางที่กำลังถูกยืด ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาและบำบัดรักษาระบบการทำงานของประสาทกล้ามเนื้อ รวมทั้งช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของระบบประสาทกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และกระดูกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หลังจากดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มงานสุขศึกษาด้วยนะคะ